สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลี้ยงไก่คือเก่าแหล้วครับพี่น้อง ไก่ก็ ไก่หนุ่มก็มีไก่น้อยก็มี ไก่ เอ่อ ลูกทายไก่เฒ่าก็มีครับ แต่ว่าก็มีพี่น้อง ถามมาเนาะครับเนาะ ว่าพอสิแบ่งได้บ่ก็ ก็บ่ได้หรอกครับพี่น้อง เพราะว่าไก่มันก็บ่ได้คัดน่ะนะ <coughs> ไก่หนุ่มก็บ่ได้คัด ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกนำครับพี่น้องแต่ว่าก็เคย เอ่อพ่อไก่มันก็เคยออกอยู่ครับ เคยออกไป เอ่อบ่อนป่าอยู่แต่บ่เคยได้ไปบ่อนใหญ่จักเทื่อดอก นะครับก็ คือปล่อยถิ้มไว้นะครับบ่ได้จับ เอ่อเข้าล็อกผสม เอ่อปล่อยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าก็ คันออกไปตีก็พอเล่นได้อยู่ครับพี่น้อง ไก่ก็ บ่ได้มี มาแต่สาย เก่งๆเขาดอกครับ อ่า เป็นไก่ที่ ไปซื้อมาเพาะพันธุ์เองครับพี่น้อง อ่าเป็นไก่เรา หัวจุกนะครับทีแรก ก็ได้มา <coughs> พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ ไปซื้อพ่อพันธุ์ พม่างอนอีก เอ่อแถวบ่อนป่านะครับมาเพาะ ไก่ก็พอได้เล่นอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ปีสองปีมานี่ก็ คือบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ ก็เลี้ยงไว้อีกอย่างหนึ่งก็ ลูกมันนะครับพ่อกำลัง บ่ออกมากำลังสิใหญ่กำลังงามนี่ก็ งูกินแน่ครับ เอ่อ นกกินแน่ครับ บัดนี้ก็แม่พันธุ์หลักๆเก่งๆแต่ก่อนก็มีอยู่ครับบัดนี้ก็ มันหายนะครับจากงูจากหยังกิน บัดนี้ก็เลย เพาะไปก็ โตที่เฮาสิเอามันก็บ่ได้ก็เลยปล่อยนะครับพี่น้อง บัดนี้ไก่ก็บ่หลายปานใดดอกครับพี่น้องไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มสมมติว่าสิคัดได้เดี๋ยวนี้ก็ พอสองสามโตนี่แหละครับ นี่มันเพิ่งฟื้นขึ้นมาครับพี่น้องเพิ่งกำลัง เอ่อแม่พันธุ์หมู่นี้ก็ บ่ทันได้ คัดนะครับจักตัวใดเป็นตัวใด ก็เลยว่า บ่อยากแบ่งครับพี่น้อง เพราะว่ามัน บ่มั่นใจว่ามันสิอันนั้นน่ะนะ ก็เบิ่ง อ่า เบิ่งเล่นเบิ่งม่วนไปก่อนครับพอผ่อนคลาย แต่ว่าก็ ต่อไปก็สิได้ อ่า พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปอยู่ครับพี่น้อง อ่านะครับ เพราะว่าเราก็ มีเรา <coughs> เอ่อโตเก่งมันอยู่ นะครับ ก็ พอเล่นได้อยู่ดอก ก็บ่ถือว่าเก่งก็ ไปตีบอลปลาชนะได้ก็ถือว่าก็ พอใช้ได้อยู่พี่น้องแถวบ้านเฮานะ นะครับ ม้าล่อสั้นครับพี่น้อง เป็น ม้าล่อรำวง แต่คันสิว่าเก่งบ่เก่งก็มันก็อยู่นำ เอ่อน้ำเลี้ยงเฮาอีกคือเก่าล่ะครับ คันไก่เก่งน้ำเลี้ยงบ่ได้ก็ คือว่านะครับเนาะพี่น้องสำหรับผู้ที่ เพิ่นเป็นเซียนเป็นมืออาชีพเล่นไก่ก็อันนี้ก็คือสิเข้าใจดอก แต่ว่าคัน กะว่าสิเอาไปเล่นธรรมดานี่ก็ พอได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้เอาออกไปไสครับช่วงนี้ บ่ได้เอาไปปั๊มไปซ่อมไปหยังเลยครับพี่น้อง นะครับ ก็เลี้ยงไว้ ไปก่อนนะครับ เอ่อเอาเบิ่งไปก่อนถ้าช่วงจังหวะเวลาดีๆครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่มาติดตามมารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพื่อต่อไป อ่าเพื่อได้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา เพื่อได้ไก่เก่งมา ทับมาผสมก็ บางที่ก็อาจสิมีออกมางามๆออกมา เปิดแบ่งให้พี่น้องเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ